สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom ก็จากหลายๆคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้แนะนำตัวละครที่น่าใช้ให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ปรากฏว่ายังมีน้องๆนะยังสงสัยอยู่ว่าจริงๆแล้วอะแวมไพร์มันน่าใช้หรือเปล่าแวมไพร์มันโหดจริงไหม ดังนั้นนะครับวันนี้ผมก็ทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูเลยว่ามันโหดขนาดไหนนะครับ ไปดูท็อปปิ้งกันท็อปปิ้งเนี่ยผมใส่โจมตีแรงให้กับมันไปประมาณ 57% เลยนะถือว่าสูงมากๆเลย พลังก็ประมาณ 160,000 นะ เลเวลตันแล้วเรียบร้อย5ดาวด้วย ผมจะไปทดลองเล่นด่าน8-30แล้วกัน ด่านยากๆตอนสมัยก่อนนะครับตอนสมัยเกมเปิดใหม่ๆนะ โดยที่ผมจะลองเนี่ยจะไม่ลองเหมือนคนอื่นนะครับจะลองแบบแปลกๆนะคือเอาแม่งไปตีตัวเดียวเลย ลองดูนะครับว่ามันจะรอดหรือเปล่าผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะก็รอลุ้นไปกับเพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับ โดยสมบัติเนี่ยขอใส่แว่นติดไปให้มันอันหนึ่งนะเพื่อจะได้ช่วยอะไรมันบ้าง ที่เหลือก็ให้มันจัดการเองนะครับ เอาเป็นว่าตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวปล่อยให้มันเอ้ยไม่ปล่อยดีกว่านะเดี๋ยวผมช่วยมันกดแล้วกันจะได้จบไวๆไม่งั้นอาจจะไม่ทันเวลานะครับ ลองดูสิ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่ามันจะไหวหรือเปล่าฉายเดียวไปเลยมึง ดูที่ทีเดียวตายไหมโอ้โหเพื่อนๆซัดครั้งละ 30,000 กว่าทีเดียวกระจุยนะครับ ไอ้ลูกสมุนตัวเล็กเนี่ยโดนซัดทีเดียวกระจุยเลย เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยเหมือนรังแก monster เลยว่ะเพื่อนๆ เอาเรื่องครับเอาเรื่องโอ้โหแต่มันเดินช้าว่ะให้ดูไปเลยแบบเร็วๆช้าๆอย่างเงี้ยแหละ นี่ผมยังไม่ได้กดให้มันเลยนะให้มันตีไปก่อน จะขอกดให้มันก็แค่ตอนเจอไอ้ตัวใหญ่แล้วกันมันจะได้ไวๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันเวลา เจอตัวใหญ่แล้วตีก่อนตีตัวเล็กให้ตายก่อน มันตายไหมเนี่ยโอ้โหไม่ตายว่ะใช้ skill เลยแล้วกัน ซัดไป 200,000 ครับ เอาเรื่องว่ะ โคตรเอาอ่ะเพื่อนๆ ถ้าผ่านนี้หาเลยนะครับ โอ้โหรอบนี้มาเยอะเว้ยไหวปะวะ ขอซัดตัวหลังก่อนอีก3ตัว เนี่ยเห็นไหมครับว่าแม่งโคตรถึกนะ แวมไพร์มันเวลามันซัดคนอื่นเขามันจะดูดเลือดมาด้วยไงเนี่ยมันก็เลยได้เลือดจากตัวที่มันไปฆ่าเขามา เห็นไหมครับเลือดเต็มเลยพอกัดเขาทีเดียวเนี่ย โคตรโหดว่ะ มาแม่มดแห่งความมืดเหรอสมัยก่อนเนี่ยกว่าจะผ่านกันได้นะเราลองดูคลิปนี้ แวมไพร์มึงโชว์ความโหดให้เพื่อนๆดูสิ กัดบอสโอ้โห กัดทีเดียวลดไปโคตรเยอะครับเพื่อนๆถ้าคนเล่นใหม่ไม่เห็นคลิปนี้เนี่ยแม่งอาจจะด่าผมนะแบบว่ากว่าเขาจะผ่านนะมาดูแวมไพร์ผมเล่นแม่งกัดอย่างง่ายเลย โอ้โห เหี้ยขี้โกงว่ะ เอาอ่ะเพื่อนๆมาซัดมาดีซัดมาดี ไม่เข้าหรอกทีเดียวตายไหมลองดู โอ้โหไม่ตายว่ะไม่ตายแต่ว่า ผมว่าน่าจะชนะได้นะ ถ้าทันเวลาก็ชนะได้อยู่แล้วแหละพลังมันตีแรงขนาดนี้ โอ้โห ตายไหม กระจุยนะครับ โอ้โหแม่งโคตรโหดอ่ะเพื่อนๆ ของจริงนะครับ สำหรับคนที่เล่นใหม่เนี่ยผมขอโทษด้วยนะที่เอาแวมไพร์มาโชว์โหดแบบตัวเดียวเนี่ย <laughs> บางคนเขาแอบโมโหหรือเปล่าก็ไม่รู้เขาเล่นแบบกว่าจะผ่านนะผมเอาแวมไพร์มาผ่านตัวเดียวเนี่ยแม่งโคตรขี้โกงเลยว่ะลองดู damage ดิโอ้โหตีไป2 ล้านครับเพื่อนๆ2.1 ล้าน ทำไปเล่นไหมนะโอ้โหความเสียหายการฟื้นฟูที่ได้รับ แม่งตัวเดียวก็เฟี้ยวได้นะแวมไพร์ ขี้โกงว่ะโอ้โห สุดยอด ได้ท็อปปิ้ง epic มาอีก1ชิ้นด้วย แค่นี้ก็รู้แล้วแหละว่ามันโหดมากๆนะครับอ่ะแต่ยังมีอีกด้านหนึ่งที่ผมยังสงสัยเหมือนกันไหนๆก็ทำคลิปแล้ว ลองไปดูด้านยากๆด้านไหนดีวะ อ่ะ725แล้วกันอ่ะ หลายๆคนก็เคยติดมานะอ่ะลองดูว่าจะเป็นยังไงเล่นแม่งเลย ลองดูว่าไอ้บอสตัวสุดท้ายที่ว่ามันโกงๆเนี่ยมันเจอแวมไพร์ผมมันจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้ก็ขี้เกียจกดแล้วนะแต่ผมให้มันอัตโนมัติไปเลยแล้วกัน เราคอยดูมันเฉยๆดีกว่าให้มันโชว์ของมันเอง เฮ้ยหมอนก็เอาเรื่องว่ะดันแวมไพร์เหรอมึงดันกูเหรอแตกครับ360,000โคตรโหด มาโอ้ยไอตัวนี้มันเรียกลูกออกมาได้ว่ะ ถ้าทันมันบอกเนี่ย ถ้ากัดไม่โดนบอสมาเนี่ยผมว่ามันเรียกลูกออกมาเรื่อยๆแน่เลย อ้าวเฮ้ย มึงเรียกได้มึงเรียกมามึงเรียกได้มึงเรียกมาเป็นไงล่ะเจอของจริงเข้าไปกระจุยนะ เขามาให้หมดครับ มากันทั้งกองทัพเลยมึงมา แตก ดันเหรอดันกูเหรอดันกูเหรอปิวครับ แม่งโหดจริงนะแค่นี้ก็น่าจะสงสัยน่าจะหายสงสัยกันแล้วนะว่ามันโหดขนาดไหน กัดแม่งเลย เอาดิครับมาดิครับ สุดยอด ลองดูซิไอ้แม่มดที่ว่าโหดเนี่ยเป็นไงมึงโหดนักเหรอมึงโหดเหรอไปตัวแรกเลยครับเพื่อนๆ ไอ้ตัวโหดของเราได้ไปตัวแรกเลยนะโอ้โหทำเป็นเล่นไป กัดไป370,000ตัวนี้จะรอดไหมเดี๋ยวมึงโดนกูแน่แป๊บนึงเรา skill ก่อน300,000 340,000นะ โอ้โหโคตรสุดยอดนะครับแวมไพร์ของผม ผมบอกเลย ปั้นนะครับแนะนำเลยนะครับให้ปั้นนะจากที่ได้ดูมาเนี่ยผมบอกเลยแม่งโหดจริงผมก็เพิ่งรู้พร้อมกับเพื่อนๆแหละว่าตัวเดียวแม่งก็เฟี้ยวได้นะ ใครไม่ปั้นนะครับแนะนำเลยปั้นยังไงก็เก่งอะบอกตรง ทีมใครยังไม่มีเนี่ยรีบไปเปิดหาด่วนเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ได้รู้กันแล้วนะว่ามันโหดแค่ไหนรีบไปปั้นกันนะครับไปก่อนนะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ